คุณผู้ชมคงพอจะเห็นภาพแล้วนะคะว่าธุรกิจนวดแฝงสปาเถื่อนมีอยู่จริงและมีอยู่จำนวนไม่น้อยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ลงพื้นที่นะคะไปยังสถานประกอบการจริงค่ะเพื่อที่จะให้เราได้เห็นนะคะว่าลักษณะเป็นอย่างไรนะคะติดตามได้จากคุณวิมลวรรณธรรมภักดีค่ะรายงานมาจากในพื้นที่นะคะเชิญคุณวิมลวรรณค่ะ
สถานประกอบการภายในซอยติวานนท์ปากเกร็ด 36 นะคะก็ยังมีการเปิดให้บริการตามปกติค่ะขณะที่จากการตรวจสอบของทีมข่าวไทยรัฐทีวีพบว่าสถานบริการที่เปิดให้บริการและมีตรามาตรฐานของสบสนั้นมีเพียงแค่10%เท่านั้นค่ะ จากการที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้มีการเปิดประเด็นเปิดสถานบริการนวดสปาแฝงการขายบริการทางเพศวันนี้ค่ะทางทีมข่าวนะคะก็จะมีการพามาลงพื้นที่นะคะเพื่อติดตามสถานการณ์จริงของสถานประกอบการเพื่อสุขภาพในบ้านเราว่าเป็นอย่างไรค่ะหลายท่านคงจะเคยเข้ามาถนนเส้นนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าถนนเส้นนี้นั้นมีอาคารร้างที่ไม่ได้ใช้งานมาหลายแห่งนะคะแล้วก็ซึ่งก็ดูแล้วสวนทางกับสถานบริการนวดอโลมาและสปาผ่อนคลายที่ผุดขึ้นมากมายค่ะจะเห็นว่าจากรายงานพิเศษนะคะทางทีมข่าวได้มีการลงพื้นที่สำรวจแล้วก็พบว่าข้อมูลนะคะว่ามีสถานประกอบการที่มีตรามาตรฐานของสบสเพียงแค่10%เท่านั้นค่ะ ถนนติวานนท์ปากเกร็ดนะคะอยู่ในย่านเมืองทองธานีซึ่งเป็นหมู่บ้านจัดสรรและโครงการอาคารชุดขนาดใหญ่ในจังหวัดนนทบุรีเป็นที่ตั้งของศูนย์การแสดงนิทรรศการและการประชุม Impact โดยในแต่ละปีนั้นก็จะมีการจัดงานอีเวนต์ต่างๆมากกว่า 400 งานทั้งการจัดแสดงคอนเสิร์ตงานนิทรรศการแน่นอนว่าทุกครั้งที่มีการจัดงานนะคะก็จะมีผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมจำนวนมากแต่หากว่าไม่มีการจัดงานอีเวนต์บริเวณโดยรอบก็ยังเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชแล้วก็หน่วยงานราชการอีกหลายหน่วยงานมีสำนักงานอาคารพาณิชย์และคอนโดมิเนียมอุตสาหกรรมอยู่จำนวนมากด้วย นี่อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลนะคะที่ทำให้สถานบริการนวดสปาผ่อนคลายเปิดให้บริการอยู่จำนวนมากซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าบางร้านนั้นจะไม่ได้มีการขอรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขและกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือว่าสบสตามประกาศของกระทรวงแต่อย่างใดค่ะ ภาพสดๆที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะก็เป็นสถานประกอบการนวดรวมไปถึงสปาที่อยู่บริเวณถนนซอยติวานนท์ปากเกร็ด 36 นะคะจะเห็นได้ว่าในขณะนี้ยังมีการเปิดให้บริการตามปกติแล้วก็เส้นนี้นะคะนอกจากบริเวณที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะมีอยู่ด้วยกัน 4-5 ร้านแต่หากว่าท่านใดที่เคยเข้ามาและขับตามถนนเส้นนี้เข้าไปก็จะเห็นนะคะว่าถนนเส้นนี้นั้นมีร้านนวดสถานบริการประเภทนวดแอนด์สปาเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะหากถัดจากนี้ออกไปจะมีมากกว่า 20 ร้านด้วยกันค่ะ หลายร้านนั้นเปิดให้บริการตามปกติและจากการสังเกตการของทีมข่าวที่มาปักหลักตั้งแต่ช่วงหัวค่ำจะมีลูกค้าที่ทยอยเข้ามาในพื้นที่จำนวนมากนะคะแล้วก็มีการเข้ามาใช้บริการตามปกติค่ะ สถานประกอบการรวมไปถึงการบริการด้านสุขภาพนั้นมีเกิดขึ้นอย่างมากมายเฉพาะบริเวณซอยติวานนท์ปากเกร็ด 36 แห่งนี้นะคะก็มีมากกว่า 30 แห่งซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าบางแห่งนั้นอาจจะมีระบบมีมาตรฐานในการให้บริการตามมาตรฐานของสบส.แต่บางแห่งเองนั้นก็ไม่มีเรื่องของระบบมาตรฐานแล้วก็ไม่ได้มาตรฐานของสบส.ด้วยค่ะก็ต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการต่อไปค่ะวิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณวิมลวรรณและทีมข่าวด้วยนะคะและนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ทางไทยรัฐทีวีพยายามนำเสนอเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมและรอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเร่งดูแลและแก้ไขนะคะ